สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง LookBazChannel ค่ะ วันนี้ลูกบาสก็จะมาเปิดกล่องชุดทองนี้นะคะ Quantum Storm สวยมาก จะหมดที่กี่ ยู ซี ไปดูพร้อมกันเลย
Okay, okay, okay. Alright. Yeah. Wizzard Gaming เติมเกมทุกคนทุกที่ที่คุณเติมเกม เติมก็จะง่ายก็จะปลอดภัยตอบไปราคาถูกกว่าเติมเอง มีให้พวกคุณเลือกหลากหลายไม่ว่า add ไลน์หรือว่าแค่จะทักเพจ เติมเกมในราคาพิเศษ Wizzard Gaming yeah let's go PUBG หรือว่า Valo ไม่ว่าจะ Free Fire หรือว่า ROV เติมถูกเติมง่ายเติมสบายกว่าใครแน่นอนก็ต้องเป็น Wizzard Gaming ไอ้ไม่ตอบไวแดชไม่นอนนิ่งเขาระบบตัวที่เว็บเดียวไม่มีชิงเข้าไปเติมเข้าไปเติมกันที่ Wizzard Gaming yeah
มาวันนี้เดี๋ยวเราจะมาเปิดชุดทองใหม่กัน มีใครเปิดไปบ้างแล้วไหมเพราะไม่ได้เปิดชุดทองมาหลายกล่องอยู่นะ เราไม่ได้เปิดมาหลายกล่องและกล่องนี้จะกลับมาเปิดจะดวงดีบ้างไหมเนาะสิบกล่องชุดออกเลยสาธุสมพรปากนะคะวิเจ้าบอย กล่องแรกมาเลย ของรางวัลเซตนี้ ชุดนักรบเมอร์คิวรีมันมันออกแนวไซเบอร์เนาะออกแนวแบบว่าล้ำอนาคตชุดอะเท่นะ ชุดกล่องนี้เป็นกล่องที่นี่ น่าโดนนะทุกคน ได้ คิว บี แซด ด้วยว้าวมีถึงเวล เวลเจ็ด อู้ฟีที่ ดูนี่ ฟีสวยฟีสวย แล้วก็มี smoke โอ้ย smoke ก็เท่สีเงินเป็นแนวธีมเงินหมดเลยนะคะ แนวอะตอมแนวควอนตัม อันนี้ก็คือของรางวัลในกล่องนี้นะคะสิบกล่องแรกเราจะได้ชุดหรือ skin ปืนหรือเปล่านะคะผมเอาละขอเชิญญาติโยมทั้งหลาย สวดมนต์อวยพรให้แก่ข้าพเจ้าได้นะครับนะโม
ก็ล็อก ระหว่างชุดกับลูกบาศก์อะไรสวยกว่ากันคะ
มันก็ต้องปืนอยู่แล้วแหละครับท่านผู้ชม ไปกันเลยฮะสิบกล่องแรก คืออะไรอ่ะ เป็นชิ้นส่วนอัญมณีโซเศษเกลือ เศษเกลือไปรวมให้มันเป็นอันนี้ถูกไหมโอ้ยเปิดมาผมก็ได้เกลือเลยอ่ะ ครั้งแรกไปแล้วสิบ ยู ซี นะคะ ต่อไป สิบกล่องหกร้อย ห้าร้อยสี่สิบ ยู ซี และ ระเบิดมือขึ้นพิฆาตคาดคาดคาด อุ้ยของม่วงก็ถือว่า ดวงดีอยู่ไม่ธรรมดานะครับเนี่ย ผมก็ สิบกล่องแรกก็ได้ระเบิดแล้วครับ ไปต่อเลยไหม ไปต่อกันเลย ผมหมดไปสองร้อยห้าสิบอะไม่ออกอะไรเลย และเอาเอาดี สามสิบกล่อง อ๋อวันนี้ด้านซ้าย ด้านซ้ายทุกคนมันมีให้แลกอยู่ถ้าเราไม่ได้อะไรนะคะ เราก็เก็บเก็บพวกเนี้ยกรอบรูป ท้าย แล้วก็อัญมณีหนึ่งหัวหนึ่งอันเองเหรอ สองร้อยห้าสิบให้หนึ่งอันเนี่ยนะ เนี่ยถ้าเปิดไม่ได้ก็เอาไปแลก หกอัน ปืนสามอัน เพราะว่าน่าจะได้อยู่นะสองหมื่นยูซีอ่ะ ขอบคุณของขวัญนะคะ ขอบคุณของขวัญครับเพราะทำไมตัวมันอยู่ตรงนี้เนี่ย ตัวร่วง ทุกอย่างจะดีเอง อุ้ยได้ระเบิดซ้ำ มีใครมีชิคอะไรไหมคะ เดี๋ยวตานี้ผมจะลองแบบแกล้งๆแบบ
ตู้ล็อก
วันนี้มาเปิดจริงๆแล้วไม่ได้อยากได้นะคะ จี เอ็ม พอดีว่า ยู ซี มันเหลือก็บอกแล้วใน story อ่ะพอดีว่าแกล้งๆมาเปิดคนดูอยากเห็นก็เลยแบบแกล้งๆมาเปิดครับ แต่จริงไม่ใครอยากได้ไม่มีแกล้งๆไม่ได้อยากได้แล้วชุดเยอะแล้ว เปิดเปิดไปงั้นแหละไม่ได้อยากได้อะไรเลย ก็ปกติ ใครอยากได้ ระเบิดมูมาเลยนังหนาครับ ยู ซี เหลือจริง แล้วก็ต้องขอขอบคุณ ยู ซี ด้วยนะคะ ลืมขอบคุณสปอนเลย จากทาง PUBG Mobile นะครับ ก็ใจดีให้มา สองหมื่น ยู ซี นะคะ แต่ถ้าใครอยากเปิดกล่องนี้ก็วิสาเกมมิ่งนะครับ ไปเปิดกันได้ที่ร้าน ขอบคุณ donate ครับ เท่าไหร่อ่ะ ตานี้มาแน่นอนของแดงของแรขอบคุณครับกระซิบนี่ไง วิสาด มันพูดไม่ได้ ระดับโซโล่ คนดีใจไหมเนี่ย อันนี้มันนีควอนตัมเราได้มาแล้วฮะ หนึ่ง หนึ่งเหรียญแรก เฮ้ย ใครกด sub ให้ขอบคุณค่ะ
I'm okay. I'm fine. Kincana.
โอ้ยคิมิ
Kincana.
โนโตะ
Teng neng neng neng.
sub ใหม่ปะเนี่ย หรือว่า sub เก่า หรือว่า sub จาง
Ku menahan rasa sakit.
<laughs> ขอบคุณค่ะขอบคุณที่กด sub ให้ sub จางอันนี้เริ่มเป็นกูแล้วตอนเนี้ย
Rasa sakit. Ah, ngentot.
ชุดมา
Anjing.
ดีฮะ เอาละชุดมาเฉย
What? เฮ้ย เอาดี
บูบูแน่ครับอ้ายบาสสุดหล่ออะฮิฮิฮิ
เฮ้ยผมขนลุก คือก่อนหน้านี้ผมบอกว่าอะไร ผมบอกว่า มีคน donate ให้ผมเนี่ย ผมได้ของดีแน่เลย เมื่อกี้ donate ทางทางอันเนี้ยที่เมียแล้วไม่ออกเฉย donate ปุ๊บออกปั๊บถึงกับอึ้ง จริงๆตอนแรกไม่รู้
ยังไม่รู้ตัวอีกห้าร้อยห้าสิบห้า
ตอนแรกไม่รู้จนอ่านคอมเมนต์ว่าชุดออกก็บอกแล้วว่าไม่ได้เปิดนานแล้วอ่ะ
งงเลย
กลับมาเปิดอ่ะ มันก็ธรรมดาแล้วบอกค่ะอืมจริงๆวันนี้ไม่ค่อยได้อยากได้หรอก เป็นไงเจตนาเราอ่ะ คิดดีไง เราเป็นคนดีเตรียมเขาก็เห็น เขาก็เลยประทานชุดมาให้เรา ถูกปะ
ขิงไปอีก
นี่เราหมดไปทั้งหมดหนึ่งร้อยสิบเอ็ดกล่องชุดออกนะคะ หมดไปกี่ ยู ซี ห้าหกหกพัน ยู ซี
ขิงร้อยไร่
หกพัน ยู ซี แต่เรายังไม่ได้ปืน แต่เราไปดู skin ปืนก่อนว่าต้องเอากี่เหรียญ skin ปืนสามเหรียญขาดอีกเหรียญเดียว ท้ายเรามีปะวะ ท้ายเวลสองใช้สองเวลสองใช้สองเวลสามใช้สามห้า เก้า อู้เหลือเหลือเลยครับ ท้ายผมอะผมไม่ต้องเอาถึงร้อยห้าสิบก็ได้นะ ถ้า ถ้าเปิดอีกเราได้เหรียญอัญมณีก็คือจบเลยนะคะ ขาดเหรียญเดียวเท่านั้น เฮ้ยเว้ยเกลือเว้ย ขออนุญาตขอโทษด้วยนะครับสำหรับกองเชียงที่เข้ามาดูนะคะวันนี้ว่าวันนี้มันเป็นวันของผมเหมาแน่นอนอะไรขาดแค่เหรียญเดียว ขาดแค่เหรียญได้ไงผมเอาวันนี้ไปแลกได้ ขาดเศษเก้าอันแลกได้หนึ่งไปครับเราไปกันต่อเลยละกัน เอ้ยมุยไม่ยุ่งกับผม ผมเปิดชุดอยู่คุณฝนพี่ฝนตีแป๊บนึงยังไม่ได้ใส่ชุดเลย เดี๋ยวเราจะหาชิ้นส่วนเศษอีกเก้าอันเพื่อได้อัญมณีหนึ่งหรือว่าจะหา อัญมณีเลยนะคะ ในสิบกล่องต่อไปนะคะ จริงๆมันได้ชัวร์ๆแล้วสองร้อยสิบแต่นั้นก็เยอะเกิน น่าจะหมดเยอะนะครับ ขอแค่อัญมณีเหรียญเดียวเท่านั้น และ ไม่มา รอบนี้แหละมาแน่นอนหุ้ย ได้ skin ปืนคูณสามด้วยขาดอีกสองอันขาดอีกสองอันเท่านั้น เฮ้ยได้คูณอะไรมาอีกก็คูณสอง อุ้ย skin ปืนทำไมรอบนี้มันออกง่ายจังอะส skin ของแต่งอะผมได้อัญมณีแล้วเนี่ยหนึ่งอันตอนเนี้ยได้ปืนละหนึ่งกระบอกเฮ้ยหนึ่งอันยังไงก็ต้องเปิดให้ถึงร้อยห้าสิบเปิดถึงร้อยห้าสิบพอแล้ว แล้วกดจริงด้วย ได้ท้ายมาหนึ่ง กระเป๋าก็น่าได้หนูนะ เอาไงดีอ่ะ หาอีกเหรียญหนึ่งเหรอ ต้องครบเซต กระเป๋ามันไม่สวยหรอก กระเป๋ามีอยู่เยอะแยะแล้วในในครั้งเนี่ย ของมันต้องมีอย่าป๊อตดิไอ้พวกนี้แม่งไอ้กองแช่งกันดังนั้นอ่ะเอง
มันมีสกาอัพอยู่นะในชุดเก่าอ่ะ
ชุดเก่าอะไรวะสกาอัพอะไรวะ เย็ดวันนี้แม่งสวยเฉย เย้ ปืนนี้สวยมาก อุ้ยฟีดก็สวย โอเค Are you ready? สองร้อยกล่องพอ อย่าให้ผมดูหมดเยอะ เฮ้ยอัญมณีควอนตัมมา อีกสามพัน ยู ซี ไป เอาให้ครบหมื่นหนึ่ง มันจะได้เป็นเลขกลมๆ ไม่มา อะไรอะอะไรอะ
ปืนออกเฉย
เฮ้ย
เอาปืนออกกี่
ตึ๊ดตึ๊ด Oh my god
Oh my God!
เวอร์มาก เวอร์ไปเปล่า อย่างนี้ลูกเพจผมก็อิจฉาผมกันได้ควักกันดี พอ พอแล้ว แค่นี้พอแล้ว เหลือหมื่นหนึ่งไว้เปิดกล่องหน้า ขออนุญาตไปอัพปืนก่อน อัพปืนอัพปืน ขออนุญาตใส่ ขออนุญาตถือ คิว บี แซด ครับ อุ้ยเป็น skin ปืนแรกเลยอะ คิว บี แซด ไม่เคยมี ไม่เคยมีเปิดเลยนะเนี่ย อัพสิครับ รออะไร สวย อัพ เรียบร้อย เวลสี่พอกัน คนโลภมักลาภหาย คนไม่โลภก็มักจะได้ ดูไว้พวกเอง ปืนสกากล่องนั้นมันกี่เหรียญนะ เฮ้ยสามเหรียญเองเหรอ เรียบร้อย ติดตั้ง อัปเกรด มีเหลือห้าอันพอไหมเนี่ย ขาดอีกสี่ว่ะ จะได้คิวฟีด มีอันเล็กพอดีเลยสี่สิบท้ายแรก ท้ายเล็กไปรวม คอมโอนี่ไง เฮ้ย พอดีเลย คนดูเห็นได้ไงวะว่าเขามีอยู่อ่ะ นี่เองแฮกไอเดียค่ะบนี่ และผมได้มาแล้วไงเวลสี่ทั้งสองกระบอก เศษแลกไฟ นี่แลกไฟได้ โอ้โห อะไรมันจะพอดิบพอดีขนาดนี้ เอาท้ายเก็บไว้เนาะสองอันโอเค คอมเมนต์ส่วนใหญ่เป็นท้ายนะคะ เอาท้ายเก็บไว้ สวย มีให้เลือกเศษอีกเปล่า หมดแล้ว อุ้ย แม็ก โอ้โห พอดี เกลี้ยง ผมเลขครบใช้แบบ เต็มวิวอ่ะ คือแบบครบหมดเลยไม่มีเหลือ เกลี้ยง คือเราเปิดได้คุ้มมาก หมดไป หนึ่งหมื่นสองพัน ยู ซี นะคะ กับ สองร้อยสิบเอ็ด กล่อง ได้ชุด ได้ปืนมาสองกระบอก สกากับ คิว บี แซด ได้ท้ายมา ได้ไฟมา อุ้ยแต่เราไม่ได้เครื่องร่อนอ่ะ พอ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 ปิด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 พอพอพอแล้ว เครื่องร่อนได้ใช้ทั้งแมปไหมไม่ก็แค่โดดร่ม